แมสอะกันอยู่ แมสกันอยู่จริง
ก็เปลี่ยนบ่อยๆไม่งั้น
ใช่
โรคมันสะสม
เอ้า
บ่อยไหมขยับแล้วอะ
อืม
เล่นกันนะไม่เล่นแล้วมั้งไม่สนุกแล้ว
แล้วแต่บอมเลิกก็เลิก
เลิกยังอะ
บอมเลิกก็เลิก
เลิกก็เลิก แต่ถ้าเล่นก็เล่นประมาณนั้นเลยคือลงไปก็เริ่มจะไม่วิ่งแล้ว
เออ ดูดูแล้วเหนื่อยนะ
เฮ้ย
นี่เป็นไงบอมเลิกเลิกหมด
ชนะแล้วเลิกเลิกนี้นะ
เลิกก็เลิก
ทำไมอ่ะ ไม่ให้แก้ตัวทำไมอ่ะ เรามันสุดๆอยู่แล้ว เรามันดอทสองสายเกรียน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันใหม่
ใจก็ไม่ได้อยากเล่นนานๆได้เล่น
โอ้ยดีได้เรื่องเว้ยดีได้เรื่อง อ๋อเดม
เล่นนะคะแม่งเดินหมดแล้วมึงเลิกเถอะ
ไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่าย
เฮ้ยเฮ้ยมึงอีกแล้วอ่ะซาด
เอาพูดใหม่พูดใหม่ถ่ายแล้ว
โอ้ หมดแล้ว
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วอ่ะ
ไม่เอาแล้ว
พี่เร็วอุ้ยเร็วยี่สิบเอ็ดวิแล้วเนี่ย
โอ้โหฟิลกำลังถักถางถมปุ๋ยได้ซาดมึงไม่ถ่าย
อะไรนะแพ้กับแพ้อะไรนะพี่
ไปไป
ไปแล้วไอ้เหี้ยพูดว่าอะไรวะ
แม่ลมเดิน
ด้นสดไอ้สัตว์ด้นสดลืมหมดแล้ว
ลุกมา
ไอ้ที่ติดมีแต่คำว่าสัตว์อยู่ในนั้นนะไม่กองเอาเองไอ้เหี้ย
โอ้
โอ้ย
ดีมาขอตรงนี้ให้ตรงนี้
โอ้ย
ไอ้เหี้ย ปาทิ้งไอ้เหี้ย
มันยิงแปลก
มันตวิดเลยไงตกมือไอ้เหี้ยตวิดทิ้งไอ้เหี้ยแต่ลูกนั้นมันค้ำขวาไม่ได้ ที่กูตวัดไปทางเนี้ยตวัดล่างที่ไม่ให้มึงวิ่งลึกไปอะ
ๆ ให้ใคร
ให้มึงไง
อ๋อ จังหวะนั้นสวยนะ
ถ้ารอบอลพร้อมขากูจะจะล้ม ต้องดีดออกไปแล้วกูก็ค่อยเอาขาไปค้ำไม่งั้นเดี๋ยวเจ็บแบบส่งลูกให้บ่อย
แต่จริง ๆ มันต้องต้องจ่าย
มันตวิดไงจังหวะ
เห็นช่องจริงๆส่วนมากพวกเราเห็นช่องจะจ่ายไปเลยนะ แล้วให้วิ่งเก็บเอง
แต่เมื่อกี้ลึกไปหน่อยนึงมันช้าบางทีนะ
เหี้ยโคตรเหนื่อยเลยลูกเนี่ยอัดช่วงสุดท้ายเลย
คนรับมันช้า เออแต่ลูกนั้นแม่งเคี้ยส่งไก่แต่
วิ่งวิ่งไปถึง
โอ้แต่มีลูกนึงใจอย่างสวยเลยเนาะไอ้เหี้ยแม่งล้มบอลในตัด